สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับผมอีกแล้วนะครับร่อนมิตซูอีสานเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดที่เห็นคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ มิตซูอีสานนะครับจัดแต่งชุดเต็มกะเหมือนเดิมนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ4ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ ตัวท็อปตัวรองท็อปตัวเริ่มต้นแต่งในเบิร์ดนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับตัว GT เอิ้นตัวรองท็อปเอิ้นง่ายๆนะครับ ตัวรองท็อป 933,000 บาทแต่สีขาวเพิ่ม10,000นะพี่น้องเป็น 943,000 บาท แต่ว่าสำหรับชุดแต่งที่เห็นอยู่ทั้งนี้นะครับทั้งเบิดเนี่ยนะครับแถมฟรีเด้อพี่น้องลูกค้าสามารถเลือกได้สิเป็นดำด้านหรือดำเงานะครับตัวนี้จะเป็นดำเงารอบคันนะครับนี่ครับแต่สิมีดำด้านอยู่ก็จะเป็น ฝาถังน้ำมันแล้วก็ฝาท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านหน้าก่อนสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น TRITON Sport นะครับลูกค้าเลือกมาเป็นดำนะครับ นี่ครับ TRITON Sport เลี่ยงแบบนี้งามๆเลยครับสำหรับการติดนี่คือใส่ เขาใส่เทปกาวหนังไก่แปะก่อนนะพี่น้องมันสิเสมอกันนะครับมันสิโค้งตามนี้เลยครับ แต่ว่าเท้ามาแปะริม ฝากระโปรงมันสิบ่งามนะครับมันสิบ่เห็นตัวรถนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับกระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นดำเงานะครับ ดำเงา3ชิ้นเลยนะครับเฮ็ดสีนะครับพี่น้องอันนี้เฮ็ดสีนะครับแต่ว่าตัวชุดเนี่ยครอบนะครับชุดไฟหน้าชุดคิ้วโครเมียมชุดนี้ไฟตัดหมอกอันนี้คือครอบนะครับ3อย่าง3อย่างคือครอบตัวนี้ก็เป็น ชุดครอบมาอีกทีหนึ่งครับสเกิร์ตหน้า ดำเงานะครับตัดสีบอลตัดสีแดงอย่างนี้นะครับ มีไฟ LED 2ข้างนะครับ ไฟตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟ daylight นะเวลาสตาร์ทรถขึ้นนะพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับไฟหน้าก็เป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับปรับสูงต่ำได้ในหลอดเดียวเลยนะครับพี่น้อง นี่เป็นคิ้วล้อ6นิ้วแบบมีหมุดนะครับหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะรถได้พี่น้องครับ ไม่ได้เจาะนะครับใช้กาว 3M แปะแล้วก็ยิงซิลิโคนทับ ข้างล่างยึดน็อตนะครับพี่น้องแบบดำเงามีหมุดนะครับ6นิ้วนะครับ คิ้วล้อ6นิ้ว บวกกับล้อแม็กล้อๆเลยพี่น้องเบิ้ง เอื้อนง่ายๆเลยครับมาเวลนะครับกับตันมาเวลนะครับ สีดำล้วนนะครับตัดกับน็อตแดงนะครับตัดกับขอบเบรกแดงนะครับนี่ครับ คาลิเปอร์แดงครับ ใส่ยางมอนเตอร์ AT1 นะครับ265 60 R18 นะครับมอนเตอร์ AT1 นะครับ กึ่งออฟโรดนะพี่น้องนะครับแล่นได้ทุกสภาพถนนนะครับ สวยงามมากเลยคันนี้ครับ ชุดดำเงาบันไดขางนะครับ เฮ็ดสีไหมนะบันไดขางเฮ็ดสีนะพี่น้องสำหรับตัวนี้ครอบนะครับครอบ มือเปิดครอบบอลองมือครอบนะครับคิวกันศาสตร์เล่าหลังคาเรียบร้อยพี่น้อง เล่าหลังคานะครับเป็นแบบแปะกาวด้วยพี่น้องแต่ว่าชิ้นงานน่ะเป็นเหล็กนะครับเป็นมิเนียมนะครับนี่ครับ นะครับแต่ว่าการยึดใส่เป็นกาว 3M ยึดนะครับ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกมาเป็น roll bar สปอร์ตดำเงาตัดแดงแบบนี้นะครับพี่น้องขาดแดงแบบนี้นะครับ roll bar สปอร์ตแบบนี้ก็เอิ้น roll bar สปอร์ตได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ที่ลูกค้าเลือกเป็นดำด้านที่มีขอบไฟท้ายนะครับ นี่ขอบไฟท้ายมันจะตัด แดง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 แบบนี้นะครับพี่น้องนะครับอันนี้ดำด้านนะครับ แล้วก็ครอบเปิดท้ายมือเปิดท้ายนี่ครับมีเบาะรองมือให้พร้อมแล้วก็ครอบตัวนี้ครับปกติมันจะเป็นโครเมียมนะครับ เรียบร้อย จะเป็นกันชนท้ายก็จะมี ตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะครับตัวผ่อนแรงฝาท้ายเพราะพี่น้องมันจะเบา นะครับ มันจะเก็บซ่อนอยู่ในหนีบ่เกะกะนะครับถ้าเขาใส่เป็นโชคนะครับเพื่อมันงอเพื่อมันอย่างมันก็จะเสียไปเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันซ่อนอยู่ข้างในครับบ่เสียนะครับนี่ครับเวลาเปิดปิด นะครับมันจะดีดของมันเองนะครับเวลาลงกับมันกับว่าลงตึงอย่างนี้แล้วพี่น้อง นะครับ นี่คือตัวผ่อนแรงท้ายครับนี่ฟ้าทางน้ำด้านครับพี่น้อง นี่ถ้าดำด้านมันจะมีตัดสีแดงแบบนี้นะครับถ้ามา TRITON เนี่ยครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือดำด้านนะ ครับอันนี้ลูกค้าเลือกมากนะครับพี่น้อง ส่วนภายในก็จะเป็น เบาะหนังนะครับ เดี๋ยวกล้องเขาทางนี้ ภายในก็จะมีเบาะหนังนะครับ เบาะหนังปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจจะเป็น KOS แบบนี้นะพี่น้องกุญแจ KOS นะครับ ปุ่มสตาร์ทเบาะหนังกล้องรอบคันนี่ครับกล้องรอบคันอยู่พวงมาลัยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ระบบล็อกความเร็วมีให้พร้อมนะครับ รับสายวางสายบนพวงมาลัยนะครับควบคุมวิทยุนะครับ อยู่ในหนีเบอร์เลยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีหน้าจอให้ Apple CarPlay รองรับนะครับ Air Auto นะครับ มี Auto Stop นะครับระบบจอดดับ USB HDMI มีเบิดครับพี่น้องเกียร์ออโต้6 speed นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เก่านะพี่น้องยังไม่ทันได้มี อย่างเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มขึ้นมานะพี่น้องนะ สำหรับปีโมเดล 2022 นะครับรุ่นนี้นะครับ ราคาเดิมนะครับพี่น้องแล้วก็ ออปชั่นยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ทันได้มีอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าที่ รีวิวให้เบิ่งนี่คือชุดแต่งทั้งหมดคือแถมนะครับพี่น้องแถมราคารถกับราคาเดิมเรื่องเงินดาวน์แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับทักเข้ามาคุยในเพจนะครับ ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรสอบถามได้หรือว่าลูกค้าอยากได้พวกชุดแต่งนะครับครอบนั่นครอบนี่นะครับสอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ มีบริการส่งให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับกามิตซูอีสานก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ออกรถไปแล้วนะครับ กาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้กับผมต้องขอลาไปกับ TRITON ล้อๆคันนี้ครับผมสวัสดีครับ